แดดรำไรคือแค่ไหน แล้วจะสังเกตยังไง วิธีสังเกตต้นไม้ที่เราปลูกไว้นะคะว่าแสงมันได้ พอเหมาะหรือยังก็คือการสังเกตที่ใบนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องกังวลเยอะนะคะ สังเกตที่ใบได้เลย ถ้าใบไม้ของเราที่เราปลูกไว้นั้นน่ะ เราเทียบเคียงจากเดิมที่เราซื้อมานะคะ ก็คืออย่างนี้ก็คือเป็นปกติเนาะ อันนี้เราว่าด้วยเรื่องของแสง อันนี้เราซื้อครั้งแรกเป็นปกติอย่างนี้ แล้วเราเอาไปวางไว้ที่บ้านของเรา ซึ่งเราไม่มีสแลนเป็นบ้านที่มีโรงรถมีต้นไม้มีร่มไม้อย่างเงี้ยเราจะดูยังไงล่ะว่าแสงมันโอเคหรือยัง มันเหมาะกับต้นไม้นั้นแล้วหรือยังนะคะ ไม้แต่ละตัว จะต้องการแสงไม่เท่ากันนะคะเราจะรู้ได้ไงก็ต้องสังเกตนะคะ เมื่อไหร่ที่เราปลูกไว้แล้วไม้จากปกติอย่างนี้นะคะ แล้วใบมันเริ่มตกแบแบลงอย่างนี้ ก็คือว่าแสงมันน้อยเกินไป เพื่อนๆก็ขยับออกมาหาที่วางที่มีแสงมากขึ้นนะคะ ไม้ก็จะกลับมาสวยเหมือนเดิม แต่เมื่อไหร่ที่ใบไม้เขาห่อตัวเข้านะคะ หุบหรือห่อเข้าลักษณะอย่างนี้ ก็คือแสงเยอะเกินไป วิธีแก้ก็คือเราขยับไปอยู่ในที่ที่อาจจะบังเสาหรือว่าบังไม้ต้นอื่น ให้เพื่อน กรองแสงด้านหน้าไว้ก่อน หมายความว่าให้ต้นไม้ต้นอื่นกรองแสงด้านหน้าไว้ก่อนได้นะคะ แล้วก็ใบเขาก็จะกลับมาปกติเหมือนเดิม สำหรับไม้สีนะคะ ไม้สีแดงหรือสีสดๆ แสงมีผลอย่างมาก ไม้สีแดงถ้าเราเอาไปวางไว้ในร่ม สีจะไม่สด แล้วก็จะเป็นสีที่แบบว่าเหมือนไม่มีชีวิตนะคะ เหมือนกับว่ามันมองแล้วมันไม่สวยงามเหมือนที่เราเอามาครั้งแรก ส่วนไม้สีเขียวมันก็จะเป็นเขียวด้านนะคะ แล้วจะไม่สีไม่มันไม่เงา สังเกตง่ายๆแค่นี้เองค่ะเพื่อนๆ แสงเนี่ยแหละคือสิ่งที่สำคัญ ส่วนหนึ่งที่จะทำให้ไม้เราสวยนะคะ คลิปนี้ฝากไว้สังเกตง่ายๆ ใบหุบหรือใบแบ และก็ย้ายที่บ่อยๆ สังเกตบ่อยๆ เราจะรู้ว่าไม้ของเราต้นนี้เหมาะกับตรงไหน แล้วเขาก็จะแตกหน่อแตกกอให้เราได้ไวใบสวย ถ้าชอบคลิปที่บ้านสวนสุขได้แบ่งปันก็ติดตามได้ในเพจของบ้านสวนสุขนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ